มากินร้าน Fantuan กัน ข้าวปั้นสไตล์ไต้หวันที่ไส้เขาให้มาจุกๆแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ เขามีเมนูให้เลือกถึง 7 แบบ เลือกกินได้ 7 วัน 7 ไส้ ไม่มีเบื่อ ไอเราก็เพื่อนเยอะซะด้วย เลยจัดหนักเป็น Fantuan mega box สำหรับ 10 ชิ้นขึ้นไป เอาไปกินกันทั้งแก๊งได้เลยจ้า แต่ละไส้คือแน่นมาก ครบ 5 หมู่ในคำเดียวไปเลย เราแนะนำเมนูขายดี สูตรหมูย่างไต้หวัน เขาเป็นข้าวเหนียวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ บีบมายองเนส ตามด้วยผักคอสสดๆ แล้วนี่หมูย่างสูตรไต้หวันทีเด็ด ใส่ไข่ดาวโรยด้วยปาท่องโก๋กรอบ แล้วห่อด้วยสาหร่ายม้วนแบบแน่นๆ แค่นี้ก็พร้อมกินแล้ว ทุกคนดูไส้เขาสิ อร่อยอ่ะ อีกไส้ที่เราปลื้มมาก นี่เลย สูตรต้นตำรับ น้องเป็นไก่เทอริยากิทีเด็ดของทางร้าน ตามด้วยไก่หยองและผักดองโรยปาท่องโก๋ชอบมาก ใครจะไปรู้ว่าข้างในข้าวปั้นเขาจะจัดเต็มขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ คนชอบกินเนื้อต้องลอง สูตรเนื้อมองโกเลียนเป็นเนื้อวัวผัดซอส สูตรลับเฉพาะของไต้หวันเลย ใส่กระเทียมสับคั่วชีส บอกเลยไส้นี้อย่างสุด นอกจากนี้ยังมีสูตรหมูตุ๋นหมูนุ่มชิ้นใหญ่ ราดพริกเผารสเผ็ดจัดจ้าน ไส้หม่าล่า เป็นไก่ผัดซอสหม่าล่า เสิร์ฟคู่ไต้หวันโคสลอ มีความลิ้นชากรุบกริบ สูตรไส้กรอกไต้หวันก็ทีเด็ด ใส่คู่กับกิมจิเลิศอยู่นะ และเมนูใหม่ล่าสุด สูตรมังสวิรัติมากับ plant-based ชิ้นโต อร่อยเกินคาดเลย Fantuan ตอนนี้มี 17 สาขา ส่วนเราอุดหนุนสาขา BTS ศาลาแดงเป็นประจำ หรือทางออนไลน์ก็สะดวกนะ จะรองท้องหรืออิ่มจริงจังในมื้อที่เร่งรีบก็เหมาะเลย